ออโต้ยังไม่ตื่น เดี๋ยวผมไปปลุกออโต้ก่อนนะครับ มาดูทะเลหมอก นอนเต็นท์ หมอกเต็มเลยครับ ผมก็นั่งเรือเล่น นั่งเรือเล่น ไม่หนาวหรือไงเนี่ย นั่งเล่นแต่เช้าเลย โอ้ย พระคุณเลย ส่งสิงสีโซโว โซ ส่งสีสิงโซ ไม่ใช่หนังจีนนะครับ หนังไทย บ้านรักไทย เออ นี่พูดอะไรวะ เนี่ยก็นั่งเรือเล่นริมหมอกตอนเช้า 6:30 7 โมง เดี๋ยวดูออโต้ก่อน โต้ โต้ครับ โต้ โต้ลูก โต้ โต้ ตื่นมาดูทะเลหมอกไหมลูก ดูทะเลหมอกไหมเนี่ย มันหมอกเต็มเลย มาดูดิ ดูปะ ดูดิ ขึ้นมาดูแป๊บนึง เดี๋ยวไม่เห็นนะลูก เดี๋ยวพ่อบอกไม่ปลุกอีกนะ เนี่ยมาดูเนี่ย หมอกเต็มเลยลูก เร็ว ตื่นมาเร็ว เขาจะตื่นเต้นกันเหมือนกันครับ เขาก็มาถ่ายรูปกันตอนเช้าเหมือนกันฮะ นู่นนะฮะ ทางนู้นก็มาถ่ายรูปเป็น background ทางนี้นะครับ background ทางนี้มันจะสวยงาม ทางนี้ฮะ คนเขาก็จะยืนถ่ายแถวนู้นกัน 6 โมง 7 พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แล้วก็มีเต็นท์ นี่เสี่ยหยัดยืนอยู่ ผมก็นอนเต็นท์นี้นะครับ มาโดยไม่ได้จองฮะ ค่ำไหนนอนนั่น นี่ฮะ เต็นท์ที่พวกผมนอน นี่ของคุณประหยัด นี่ของผมครับ โต้ยังไม่ตื่นฮะ โต้ตื่นไหมลูก เขาตื่นกันหมดแล้ว ไม่ตื่นฮะ ยกโยไม่ตื่นนะ บ้านรักไทย โอเคก่อนนะครับ แค่นี้ก่อน